โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์ สุดยอด
มีลูกเป็นเหนือ
อ๋อ
แทนที่จะเลี้ยงแฟนดี
คืออะไร แฟนว่าแฟนได้ไง
ๆเงิน เงินก็ให้ไปตั้งเยอะ เดี๋ยวเหอะ
เอ้าแฟนกันว่าแฟนกันได้ไงเนี่ยเอ้า เอาไปซื้อกล่องซ่อมหมดแล้วฝึกขับรถ
เองยังว่าข้า เลย เองยังว่าข้าโม่เลย
รักกันห้ามว่ากัน
แล้วจะพากันไปทำอะไรต่อเนี่ย จะไป
ไป
เดินเล่นกันต่อไหมหรือยังไง
พักผ่อนครับ
โอเค ปล่อยให้เขาไปนอนได้แล้วดับ
ใช่
แล้วเราจะไปตมที่ไหนเดี๋ยวให้ดับไปส่ง
โอ้โดนตดอีกแล้วอ่ะ
ตมกลาดกลางไหม
ครับ
ไปดับไปส่งเขา ได้ยินไหม
ขึ้นรถเร็ว คนไม่รักกัน
เอา
พูดดีๆพูดดี
หาว่าแม่รัดอะไรเนี่ย เจอกันนะคะมา
ๆเจอกันค่ะ
มาหมาซื้อข้าวให้หน่อยอีกเก้าอัน
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายครับ
ครับ บ๊ายบายครับ
มาหมาหิวข้าวอีกเก้าอัน
เองอะ แค่นั้นก็พอแล้ว ไม่เอาไปแค่นั้นแหละ10 อันนั่นแหละ
มาขอเบอร์หน่อย
เอ่อ 43846ครับ43846 43846
ตายแน่นะ
อ๋อคืออะไร ปืนบืนเป็นไงขับรถเก่งไหม ซนขับซน ปึ้ง
ไอเด็กนี่เดี๋ยวเหอะ
ขับซน
ไปรีบไปส่งเขาเขาง่วงนอนแล้ว
ง่วงทำไมไม่ให้ง่วงหรอก
อย่างนี้ว่าชมพู่
ง่วงทำไมอ่ะ
อ้าวคนมันม่วงเนาะ
แล้วเป็นแฟนไหม ไม่เป็น
ก็ดูไปก่อน
ดูอะไรเดี๋ยวเปิดให้อ่ะ นี่เดี๋ยวส่งให้ดูนะ
ดู กันเนี่ย ฮะ เหลือซีเฮดเลยนี้บอกว่าชื่อทวิต อ้าวถูกไหมชมพู่ ไม่ถูกแล้ว
นี่ อ่ะ ดูดิ เฮ้ยอันนี้ก็เท่นะ
อะไรอ่ะท้องฟ้า คืออะไรอ่ะท้องฟ้า เอ็งจะถ่ายเพื่อ ทำไมเอ็งไม่เคยเห็นท้องฟ้าหรือไง
ส่งท้องฟ้าแปลว่ารักกัน
ฮะ
ส่งท้องฟ้าแปลว่ารักกัน
เกี่ยวอะไร เกี่ยวด้วยเหรอ
นี่
นี่
<laughs> รถไม่ขับได้ไงเนี่ย ตังค์หมดแล้วบอเบ เดี๋ยวค่อยฟาร์มใหม่เนาะ
ใช่
ไปไหน
เรา ไปนอน ไปพักผ่อน
อ๋อเจไปตรงไหน สีแดงเหรอ
คืออะไร
ฮะ
อะไรคือสีแดง เดี๋ยวข้ามาเที่ยวใหม่นะปีหน้า
อ๋อ มาเที่ยวใหม่อะไร
มาเที่ยวที่นี่ไง
ไม่เอา มาทุกวันเลย โอเคไหม
ไม่หรอก
อะไรเนาะ
แล้วทำไมต้องมาทุกวันอ่ะ เอาไปจอดทำไม เอ็งจะจอดทำไมอีกเนี่ย
<laughs> จอดทุกที่
ฮัลโหล น้ำ ฮะ
นี่เอาใส่กระเป๋าไว้ฝากไว้อ่ะ แล้วเอามาคืนด้วยนะพรุ่งนี้น่ะ
แล้วถ้า
ให้ยืมไปก่อนไงโอเคไหม
ไม่คืนอ่ะพรุ่งเนี้ย
ต้องคืน
อยู่ไหนวะหมีเนี่ย
ให้ไปกอดเฉยๆ เอามาคืนด้วยนะ เอาใส่เป๋าเร็ว ออกตกรถดิ ออกจากรถเนี่ย
รับดู
หาหมีไม่เจอ
โอ้ย เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไง
โอเค
คอลอปเตอร์
เอามาละ
ใส่กระเป๋าไว้ นี่ อ่ะ เอามาคืนด้วยนะพรุ่งนี้อ่ะ
แล้วถ้าไม่มา
ไม่มาก็ต้องมาทำไมอ่ะ
คืนอีกวันหนึ่งของวันหนึ่งไม่ได้เหรอ
ไม่เอา ให้กอดแค่วันเดียว
มันเน่าแล้วหรือเปล่า
เอาคืออะไร
หมี่เย่
ซื้อมาใหม่
จริงเปล่า
เออ
ไม่มีน้ำลายบูดใช่ไหม
ซื้อมาใหม่เลย
เออต้มท่มอยู่เหรอ
ฮะ
ซื้อมาใหม่เลย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้น้ำลายบูด
หรือว่าไปเอาไปก่อนแล้วเรามาให้เรา เราไปแล้วนะ
มั่ว โอเค
เจอกันนะ ฝันดี
ไม่ฟันดี ไม่
ฝันร้าย
พรุ่งนี้ต้องเอามาคืนด้วยนะ
เอ็งจะมากอดข้าแบบนี้ได้ไงอ่ะ
กอดเพื่อบอกลา
ไปแล้วนะ เจอกันอีกปีหนึ่ง
พรุ่งนี้เอามาคืนด้วยนะเข้าใจไหมเนี่ย
เจ อกันอีก3 วัน เราจะมาหาเอง3 วันครั้ง
อะไร 3 วันอะไร
โอเคตามนี้
ไม่เอาหรอก วันเดียวเลย มาทุกวันเลยนะ โอเคไหม
แล้วทำไมเราต้องมา ฮะ
อ๋อ ก็มาดิ
เราอยากรู้ว่าทำไมเราต้องมา
ก็มาไม่ได้เหรอ
ไม่แล้วทำไมเราต้องมาเหรอ
ก็มาไง มา
มาทำไมอ่ะ
มา
มาทำไม
มาเป็นแฟนไง มาเป็นแฟนอ่ะ
แค่นั้นเหรอ
โอเคไหม
เดี๋ยวเองก็มีแฟนใหม่แล้วพรุ่งเนี้ย
ไม่มี ก็มาเป็นแฟนไงพรุ่งเนี้ย
เองรีบเหรอ
มาเป็นแฟนทุกวันเลยโอเคไหม
เองอยากมีแฟนเหรอ
เนี่ยเป็น
ยังไม่ปล่อยให้เขาไปนอนอีกเหรอดาให้เขาไปนอนได้แล้ว
แฟนทุกวัน
บอกไม่อยาก
เนี่ย
เอา
เล่นหลายเมืองคงสั่งให้มาเมืองนี้บ่อยจนลืมวอตสินะ
หนูอยากไปนอนแล้วเขาก็จอดรถอยู่นั่น
เพราะเดี๋ยวม้าก็จะไปนอนแล้วเหมือนกัน
เอา
กว่าจะขับมาถึงอ่ะ
ทำไมเขาพาอ้อมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอา
ก็ต้องเข้าใจแหละเขาน่าจะอยากอยู่ด้วย
ไม่ได้อ้อมก็ถึงแล้วไงเนี่ย ก็เอาตุ๊กตาใส่กระเป๋า
ก็กว่าจะถึงนี่ตั้งนานอ่ะ
เอาตุ๊กตาใส่กระเป๋าให้ไงเอ้า ไม่ได้อ้อม
แต่เขาบอกว่าอ้อมอ่ะ
อ้อม
อ้อมก็คืออ้อมนะ
เลี้ยวไปทางโรงพยาบาลนู่นน่ะ
ไม่อยากขับรถนานๆไง
แล้วก็จอดดูท้องฟ้าด้วย
อ๋ออยากอยู่กับเขาใช่ไหม แต่เราต้องเข้าใจด้วยนะว่าเขาจะไปนอนแล้วเราก็ต้องปล่อยให้เขาไปนอน
ก็ไปนอนไง
พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่
ก็เขาบอกว่าไม่มาเนี่ย
อะไรนะ
เขาบอกว่าไม่อยากมาตลอดไปเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ
หนูพูดเล่นครับ
เห็นปะเขาพูดเล่นแค่นั้นเอง
คนขี้โกหกเหรอ
เอาอย่างนี้พรุ่งนี้มาหาลูกม้าได้ไหมอ่ะ
เป็นไง
ได้ครับแต่ห
โอเค
เป็นไง
นูจะมาแล้วกันแต่หนูไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน
โอเคครับ
อยู่ตลอดเลยป่ะล่ะ
ดับอะเหรอไอเด็กเนี่ยเหรอ
ใช่
อยู่ตลอดนะมันอยู่ตลอดเพราะมันต้องเล่น AirDrop เล่นอะไรด้วยทำงานแก๊ง
ครับ
แต่ถ้าจะเจอกันก็คือดับต้องไปเล่น AirDrop เล่นธนาคารทำงานแก๊งให้เสร็จก่อนนะแล้วค่อยมาเจอกัน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเสียทั้งแก๊งทั้ง
บอกรักกันวันละนิดวันละนิด
ตัวเองด้วย
โอเคไหม
พูดอะให้ฟังบ้างพูดอะให้ฟังบ้างอย่าแกล้งแบบไอ้นี่ได้ไหมอย่าแกล้งเออได้ไหมเดี๋ยว
เลี้ยงบ้า
ฟัง
เดี๋ยวบ้องหูให้จริงๆอะ
ฟังเนี่ยฟังอยู่เนี่ยเอ้า แล้วว่ากันทำไมเนี่ย เอ้า
ว่าอะไร
เนี่ยเนี่ยว่า
ให้เขาไปนอนได้แล้วมันจะตี 4แล้ว
ว่าคนอื่นไม่ดี
ว่าคนอื่นใครใครว่าคนอื่นนี่คือใคร
คนเนี้ย
ฮะ
ว่าคนอื่น
เขาว่าใคร
คนไม่ดี
ที่เองยังว่าข้าเลย
ไม่เคยว่า
เอ็งบอกข้าโง่
ไม่จริง
จริงข้ามีหลักฐาน
ไม่จริง
เอ็งบอกข้าโง่
ไปว่าเขาทำไมอะดับตัวเองก็ ไม่ได้ฉลาดไปมากกว่าเขานะ
นี่ คนนี้
ถ้าเราฉลาด เราถึงค่อยว่าคนอื่นโง่ได้นะ
ขำเห็นไหมเป็นเรื่องไม่จริง
ตัวเองฉลาดมากพอแล้วเหรอถึงไปว่าคนอื่นเขาโง่อะฮะดับ
คนเนี้ยขำแสดงว่าพูดไม่จริงมาม้าอย่าไปเชื่อนะ
หนูมีแชทด้วยครับ
นะเห็นไหมเขามีแชทด้วย
เนี่ย ไรโง่
ทำไมไปว่าเขาแบบนั้นน่ะ
ก็เขาบอกว่าหนูอ่ะ
เขาเขาเป็นแฟนเรานะทำไมเราถึงไปพูดแบบนั้นกับเขาทำไมเราถึงพูดไม่ดีกับเขาอ่ะ
เออคน เขาบอกว่าหนูเป็นคนไง หนู
หนู
แล้ว
มีแชทด้วย
บอก
เราเออจริงปะล่ะ
ไม่
ไม่จริง
เขาว่าหนูก่อนหนูเลยว่าเขากลับ
มันก็สมควรแล้วไหมดับเราไปว่าเขาก่อนอ่ะ
เขาว่าหนูก่อนว่า หนูไม่ได้
ใช่เหรอ
เออไม่เป็นไรรักกันรักกัน รักกันเร็ว
เราง่วงยังอ่ะหนูง่วงยัง
ม่วงแล้วครับ
ไปนอนไหม
ไป
ทำแบบนี้ก่อนเร็ว
แล้วนะไปจริงๆนะ
ทำแบบนี้ก่อน อย่าลืมเข้ามาเป็นแฟนนะพวกเนี้ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันครับมา
เจอกันครับ